ค่ะเราจะมาดูเนาะว่าส่วนผสมของแป้งขนมเปี๊ยะเรานะคะใช้แป้งตัวไหนแล้วก็วันนี้สูตรนี้เนาะจะใช้อะไรมั่งเนาะอันนี้ ขั้นตอนแรกเนาะที่เราชั่งเรียบร้อยนะคะเดี๋ยวสูตรจะแปะไว้ให้ใต้คลิปนะคะอันนี้จะเป็นแป้ง ชั้นนอกนะคะแป้งชั้นนอกก็จะมีไข่อันนี้ใช้ทั้งไข่ขาวไข่แดงนะคะตีให้เข้ากันแบบนี้เนาะแล้วก็ชั่งเรียบร้อยค่ะน้ำตาลทราย น้ำเปล่าหรือว่าน้ำเย็นธรรมดานะคะ น้ำมันพืชค่ะ ส่วนแป้งชั้นนอกนะคะเราจะใช้แป้งพัดบกก็คือแป้งเค้กแบบนี้นะคะนี่จ้า แล้วก็จะมีแป้งชั้นในเนาะ เดี๋ยวแป้งชั้นนอกออกไปก่อนนะคะ ค่ะ แป้งชั้นในนะคะเราก็จะมีแป้ง แล้วก็น้ำมันพืชแค่2อย่างนะคะแป้งชั้นในจะเป็นแป้งตาบัวแดงนะคะที่ใช้ทำซาลาเปานะคะแป้งชั้น ในนะคะถ้าเกิดใครไม่มีแป้งตาบัวแดงก็สามารถใช้แป้งพัดบกได้เลยเนาะแต่ว่าสูตรนี้จะออกมาถ้าผสมกันแบบนี้นะเนื้อสัมผัสเขาจะได้ไม่แข็งกระด้างแล้วก็ทานแล้วไม่ติดคอนะคะอร่อยมากๆเลยค่ะ ค่ะเราจะมาทำแป้งชั้นนอกกันก่อนนะคะเราจะใส่น้ำตาลทรายนะคะ นี่ลงไปใน ชามอ่างผสมแล้วกันนะแล้วก็น้ำเปล่านะคะ ละลายนะคะน้ำตาลทรายกับน้ำเปล่านะคะให้เข้ากัน เพื่อจะได้นวดง่ายๆนะคะเพราะน้ำตาลทรายเขาอาจจะละลายยากกว่าเนาะค่ะแล้วก็ ละลายน้ำตาลทรายกับน้ำเปล่านะคะให้เข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันดีเนาะเดี๋ยวเราจะเอาไปนวดกับแป้งกันค่ะ ละลายเข้ากันดีนะคะเราจะใส่น้ำมันพืชค่ะลงไปเลยค่ะ เราจะผสมของเหลวในนี้เลยนะคะเพื่อที่ เวลาเราไปนวดจะได้สะดวกง่ายนะคะ ผสมให้เข้ากันค่ะ แล้วก็ตามด้วยไข่นะคะที่เราชั่งเรียบร้อยทั้งไข่ขาวไข่แดงนะคะตีแล้วก็ชั่งให้เรียบร้อยค่ะ คนให้เข้ากันค่ะ ก็จะได้เป็นเนื้อเดียวกันแบบนี้เนาะ เอาชามอ่างผสมเนาะที่เราจะนวดแป้งให้ถนัดเนาะ นี่ค่ะมาร่อนสักหน่อยนะคะ ร่อนเพื่อไม่ให้เป็นก้อนแล้วก็เผื่อมีเศษสกปรกจะได้ เอาออกได้เนาะ ค่ะ จากนั้นเราก็จะทำเป็นหลุมตรงกลางนะคะ นี่ค่ะ เราก็จะใส่ส่วน ของเหลวเมื่อกี้ที่เราผสมกันเนาะลงไปตรงกลางค่ะ เราก็จะค่อยเอา ส้อมนะคะ เพื่อไม่ให้แป้งเป็นก้อนเนาะเราจะค่อยวนๆนะคะนวดเข้าหาตรงกลางแบบนี้เนาะถ้าเกิดเรานวดคลุกเคล้าทีเดียวนะคะอาจจะ ไม่ใช่ว่าจะ ใช้เวลาน้อยกว่ากันนะคะแบบนี้ จะทำให้แป้งนวดง่ายแล้วก็ไม่เป็นก้อนนะคะถ้าเกิดเราผสมทีเดียวเลยนะคะแป้งจะเป็นก้อนเนาะเราก็จะใช้วนเข้ามานะคะแบบนี้ค่ะ วนเข้ามาตรงกลางเรื่อยๆนะคะจนกว่า ของเหลวเราจะเข้ากับเนื้อแป้งนะคะ แบบนี้ค่ะ การที่เราเอาน้ำตาลทรายนะคะไปละลายกับน้ำก่อนนะคะเพื่อไม่ให้น้ำตาลทรายเป็นเม็ดเนาะจะได้นวดได้ง่ายละเอียด เนียนง่ายมากขึ้นค่ะ แล้วก็ค่อยๆตะล่อมมาแบบนี้นะคะก่อนที่เราจะใช้มือนวดเราก็ใช้ส้อมนะคะนี่ค่ะ นวดอ่างผสมก็ใช้ชามใหญ่ๆจะได้นวดถนัดนะคะไม่งั้นแป้งเขาจะได้ไม่ฟุ้งเต็มบ้านเนาะ ก็พอเราเริ่มเข้ามานะคะวนเข้ามาเรื่อยๆอย่างเงี้ยแป้งเขาก็จะเริ่มหนืดเนาะ ทำไปเรื่อยๆจนกว่าฝุ่นแป้งจะหมดเนาะค่ะประมาณนี้ค่ะ จากนั้นเนาะเราจะใช้มือนวดนะคะ เราจะนวดแป้งจนกว่าแป้งเขาจะเนียนนะ ก็จะนวดไปเรื่อยๆค่ะจนกว่าแป้งจะเนียนเข้ากันดีนะ ใครจะเอาไปนวดกับ โต๊ะนะคะหรือว่า แผ่นซิลิโคนก็ได้เนาะแต่ว่าเราจะนวดแบบนี้ก็ถนัดดีนะคะอันนี้ก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนนะคะนวดแบบไหนก็ได้ให้แป้งเขาเนียนเนาะ ขนมเปี๊ยะเราจะได้อร่อยนะคะ สูตรนี้ไม่แข็งกระด้างนะคะไม่ติดคอนะคะ นิ่มค่ะรับรองนะคะชิ้นเดียวไม่พอค่ะหยุดไม่อยู่แน่นอนค่ะเราจะเอามานวดกับแผ่นซิลิโคนแบบนี้ก็ได้นะคะ นี่ ค่ะ ดันเข้ามาหาตัวแล้วก็ รีดออกไปข้างนอกแบบนี้นะคะ อันนี้ก็ใครถนัดแบบไหนนะคะไม่มีแผ่นซิลิโคนนวดก็ไม่ผิดนะคะเราก็สามารถ นวดกับ ถาดก็ได้เนาะที่เราหาได้ค่ะหรือว่าชามอ่างผสมเมื่อกี้เนาะ นี่ค่ะ ถ้าใครทำจำนวนเยอะๆก็สามารถใช้เครื่องนวดได้นะคะ ค่ะเราก็จะนวดจนกว่าเขาจะเนียนค่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเนาะ ค่ะเราก็นวดแป้งเนาะ เนียนได้ที่แล้วนะคะนี่ เราก็จะทำเป็น กลมๆไว้นะหาอะไรแลบไว้นะคะ ไม่ให้เขาโดนลมค่ะไม่งั้นแป้งเขาจะแห้งเนาะ เราก็จะพักไว้นะคะประมาณ1ชั่วโมงเนาะ เราก็จะมาทำแป้งชั้นในกันต่อ ค่ะส่วนแป้งชั้นในนะคะก็มีแค่แป้งตาบัวแดงแล้วก็น้ำมันพืชนะคะนี้ร่อนแล้วอันนี้ร่อนแล้วเรียบร้อยนะคะ ทำหลุมตรงกลางค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะที่เราชั่งไว้เรียบร้อยนะคะ ค่ะก็ค่อยๆนวด เข้ามากลมๆนะคะแบบนี้ค่ะ แป้งชั้นในนี่นะคะเราใช้เวลานวดไม่นานนะคะแค่ คนให้น้ำมันนะคะนวดแค่ให้น้ำมันกับแป้งเขาเข้ากันดีไม่เป็นฝุ่นก็ใช้ได้เนาะ ไม่ต้องนวดนานค่ะ เราก็ใช้มือได้เลยค่ะ แค่ตะล่อมตะล่อมนะคะนวดแค่ให้เขาไม่มีฝุ่นแป้งเหลืออยู่ค่ะก็ใช้ได้ค่ะ แค่นี้ก็ใช้ได้แล้วค่ะ เราก็จะแลบไว้นะคะพักไว้เหมือนเดิมเนาะ ให้เขาเซตตัวแล้วค่อยมา แบ่งแป้ง ระหว่างที่เราพักแป้งเนาะเราก็จะมา ปั้นไส้กันค่ะเราก็ จะใช้ ช้อนตวงช้อนโต๊ะนะคะ นี่ค่ะ ก็ชั่งนะ ประมาณ24-25 กรัมนะคะต่อ1ก้อนเนาะ ค่ะเราก็จะชั่งประมาณก้อนละ 24-25 กรัมนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ประมาณนี้นะคะ เราก็จะ ทำให้เสร็จเรียบร้อยนะคะอันนี้ก็แล้วแต่นะใครทำก้อนใหญ่ก้อนเล็กนะคะตามใจชอบแต่เราจะทำก้อน พอดีคำไม่ใหญ่จนเกินไปแล้วก็ไม่เล็กจนเกินไปเนาะ ทำ40ลูกเนาะเราก็ปั้น ใส่40ลูกค่ะ นี่ค่ะ ส่วนไส้ที่เหลือนะคะเราก็สามารถทำเป็นกลมๆแบบนี้ไว้แล้วก็แช่ฟรีซไว้ได้นะคะ ไม่เสียค่ะ เราก็จะหาอะไรคลุมนะคะเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะโดนลม เดี๋ยวเขาจะแตกเนาะเราก็พักแป้งได้ที่เรียบร้อยนะคะเราก็จะมา แบ่ง เป็นก้อนเท่าๆกันนะ ให้ได้ทั้งหมด40ก้อนค่ะ ชั่งแล้วหารแล้วนะคะประมาณก้อนละ19กรัมแบ่งแป้งชั้นนอกเนาะ ได้40ก้อนนะแล้วก็ ชั่ง หารนะคะ ใครจะทำก้อนเล็กก้อนใหญ่ก็แล้วแต่ตามใจชอบเนาะอันนี้เราทำเป็นก้อนพอดีคำนะคะไม่ใหญ่มากเนาะ เราก็จะทำ หารออกมาได้ตกก้อนละ19กรัมนะคะเราก็จะทำ เป็นกลมๆแบบนี้ไว้ค่ะ หรือว่ายัดเข้าไปข้างในแบบนี้ค่ะแล้วก็ เราก็จะทำเป็นกลมๆแบบนี้จนเสร็จนะคะเรามาดูขั้นตอนต่อไปกันค่ะ ค่ะเราก็แบ่งแป้งเนาะชั้นนอกชั้นใน วิธีแบ่งแป้งง่ายๆนะคะเอาแป้งชั้นนอกเนาะไปชั่งว่าได้กี่กรัมแล้วก็หารออกมา ตามใจชอบนะว่าเราจะเอาชิ้นใหญ่ชิ้นเล็กเนาะของเราเนี่ยทำเป็นก้อนพอดีคำเราทำเป็น40ชิ้นเนาะแล้วก็หารออกมาได้40ชิ้นส่วนแป้งชั้นในเราก็หารออกมาเป็น40ชิ้นเนาะก็ทำเป็นกลมๆแบบนี้ไว้เราก็จะมาใส่ เอาแป้งในห่อแป้งนอกนะคะนี่ค่ะ ห่อให้มิดนะอย่าให้เขาแตกเนาะ นี่ค่ะ ห่อเหมือนใส่ไส้ลงไปข้างในนะแบบนี้เนาะ ค่ะ แล้วก็ คลึงๆแบบนี้เนาะง่ายๆค่ะไม่ยากเลยค่ะ ส่วนใครจะทำก้อนใหญ่กว่านี้ก็ หารได้เลยจะเอาน้ำหนักขนาดไหนก้อนใหญ่ขนาดไหนก็หารเอาเลยเนาะไม่ต้องทำ เหมือนของเราทำก็ได้ค่ะก็จะพักไว้ค่ะ แล้วก็จะใส่ไส้ แป้งใน นี่ค่ะ เราก็จะทำแบบนี้ไปจนเสร็จเราก็จะพัก เขาไว้ประมาณ20นาทีเราค่อยมาคลึง เขาจะได้ เข้าที่นะคะเราไม่ใช่ว่าห่อแล้วคลึงได้เลยเนาะเดี๋ยวเขาจะแตกนะคะ ก็ เบะๆออกมาแบบนี้ค่ะ นี่ง่ายๆค่ะ ห่อให้มิด แป้งนอกห่อแป้งในให้มิดค่ะ ของเราสูตรนี้ทำ40ก้อนนะคะขนมเปี๊ยะเราก็ไส้ก็ปั้นไว้แล้ว40ก้อนค่ะ กลมๆแบบนี้ไว้นะคะ เดี๋ยวมาดูกันตอนเสร็จแล้วนะคะ พอเราห่อเนาะแป้งชั้นในชั้นนอกเสร็จเรียบร้อยเราก็พักไว้25นาทีเนาะแล้วเราก็จะเอาเขามาคลึงนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ ใช้อุ้มมือนะคะกดลงแบบนี้ค่ะ เราก็จะคลึง กดเบาๆนะคะ แล้วก็จะม้วนค่ะ ม้วนให้แน่นๆนะคะ จากนั้นนะคะเราก็จะมาคลึงรอบที่2ค่ะ กดไปตรงกลางค่ะแล้วก็คลึงมาตรงปลายนะคะ ม้วนค่ะ แบบนี้ค่ะก็จะได้แบบนี้นะคะเราก็จะทำแบบนี้ไปจนเสร็จนะคะ พักไว้ค่ะหาอะไรคลุมด้วยนะคะจะได้แป้งจะได้ไม่แห้งนะคะ เราก็คลึงนะคะครบ2รอบแล้วเนาะเราก็จะหาอะไรคลุมไว้แบบนี้นะคะเราจะพักแป้งไว้ 20-25 นาทีนะคะเราค่อยมาคลึงอีกรอบแล้วก็ใส่ไส้กันค่ะกันนะคะ ขึงให้ออกบางๆแบบนี้เนาะ ก็เอาไส้ใส่ลงไปตรงนี้ค่ะ ค่อยๆหมุนเข้ามาแบบนี้นะคะ แล้วก็หุ้มปิด ค่ะแล้วก็วางลงนะคะแล้วก็จัดทรงนะคะ อุ้งมือกดให้เขาแบนลงไปนิดนึงแบบนี้ค่ะ แล้วก็ค่อยตบให้เขาเข้ารูปแบบนี้นะคะนี่ค่ะ ปั้นไส้เสร็จเรียบร้อยเราจะวางใส่ถาดอันนี้ถาดอันนี้เขาจะไม่ติดนะคะเป็นถาดพิเศษสำหรับอบคุกกี้เขาจะไม่ติดเนาะถ้าเกิดใครไม่มีถาดแบบนี้ก็ใช้ถาดธรรมดาได้ก็แนะนำให้ลองแผ่นนอนสติ๊กเนาะอันนี้เราจะมาสแตมป์นะคะนี่ ได้มาจากประเทศไทยนะคะไชน่าทาวน์เนาะจะบีบสีผสมอาหารสีแดงลงไปในจานแบบนี้นะคะแล้วก็จะเอากระดาษทิชชู่ค่ะ วางข้างบนก่อนเนาะแบบนี้ค่ะเวลาจะจุ่มสีเราก็จุ่มลงไปแบบนี้จะได้ไม่ติดออกมา เยอะจนเกินไปนะคะนี่ค่ะ ค่ะซับลงไปแบบนี้นะคะก็จะได้สีติดเป็นภาษาจีนแบบนี้นะคะ ค่ะเราก็จะสแตมป์ลงไป นี่ค่ะ ดูใกล้ๆเลยนะคะ นี่ค่ะก็จะเป็นภาษาจีนแบบนี้นะคะ กดเขานิดนึงค่ะแล้วก็จุ่มสีนะคะให้เขา ติดทั่วไม้แบบนี้เนาะ แล้วก็จุ่มสีทุกครั้งนะคะ แล้วก็แปะไปข้างๆแล้วก็ นี่นะคะ ถ้าเกิดสีเขาไม่พอนะคะเราก็บีบเพิ่มได้ค่ะ ถ้าเกิดเราเอากระดาษทิชชู่วางบนสีก่อนเขาจะได้ไม่ดูเยิ้ม ไหลนะคะ ให้แค่เขาติดแบบนี้ค่ะ ซับๆหน่อย ก็จะ ประทับตานะคะให้เรียบร้อยค่ะ เราก็วอร์มเตาได้ที่แล้วนะคะเราก็จะเอาขนมเข้าอบกันค่ะ เราก็อบรอบแรกนะคะครบเวลานี่ยังไม่สุกดีนะคะอันนี้เรามาเอาออกมาทาไข่ก่อนค่ะอันนี้เป็นไข่แดงของไข่ไก่นะคะหรือว่าใครจะใช้ไข่เป็ดก็ได้เนาะอันนี้2ฟองเราใส่นมสดนะคะ รสจืดลงไป1ช้อนโต๊ะแล้วก็สีผสมอาหารสีเหลืองนิดหน่อยนะคะไม่งั้นเขาจะจืดไปนิดนึงเนาะ เพิ่มสีสันสวยงามค่ะเราจะทาไข่ตอนที่เขายังร้อนๆอยู่เลยนะคะ ค่ะเมื่อกี้เราทาไข่นะคะทาไป2รอบนะคะเพื่อให้สีเขาสวยงามละมุนนะคะเราก็จะเอาเข้าไปอบรอบที่2นะคะ ขนมเปี๊ยะเราก็อบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะตอนนี้กำลังอุ่นๆอยู่เลยค่ะ นี่ผ่าให้ดูนะคะนี่ค่ะไส้เค็มค่ะไม่หวานนะคะออกเผ็ดๆหวานนิดๆค่ะหวานไม่เยอะเนาะแล้วก็ เค็มหน่อยๆนะคะอันนี้ไส้เนาะเดี๋ยวจะแปะสูตรไว้ให้ว่าไส้ผัดยังไงนะคะเพราะว่าไส้นี้สามารถทำขนมเปี๊ยะได้สามารถทำเป็นไส้ขนมเทียนได้แล้วก็สามารถทำเป็นไส้ขนมไข่หงส์ได้นะคะได้สารพัดขนมหรือว่าจะเป็นไส้ขนมเทียนก็ได้เนาะนี่ค่ะ อันนี้ก็คือ วิธีทำของเราง่ายๆนะคะในต่างแดนนะคะสามารถทำกินทำขายทำเป็นของฝากได้เลยนะคะฝึกไปเรื่อยๆนะคะไม่มีอะไรไม่มีใครทำเกิดมาแล้วทำเป็นตั้งแต่ในท้องนะสามารถฝึกนะคะแล้วก็ทำ เราสามารถเป็นรายได้เสริมได้แล้วก็ สามารถเป็นอาชีพประจำก็ได้เนาะถ้าเกิดทำใครทำไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะก็จะปรับสูตรก็จะเก่งไปเองนะคะ นี่ค่ะ นี่ออกมาหน้าตาโอเคนะคะ ขนาดทำแบบรีบๆนะคะ วันนี้ ไม่ค่อยมีเวลาช่วงนี้ใกล้คริสต์มาสเนาะขอให้ทุกคนสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วยเงินทองไหลมาเทมาค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะคะ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจทำคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ